อุตส่าห์ไปเที่ยวหาซื้อ
ไปนะ
เดี๋ยว
อ่ะ
เอาอย่างปั๊บ
อะไร
ปั๊บ happy ก่อนเร็วปิด
ป๊า
เอาอย่าง
อ้าวหนึ่งสองสาม
อ่ะปั๊บขึ้น
one two
ป๊า
เอาเถอะเริ่มนำ
ร้องสิ
ขึ้น
Happy birthday to
เออเก่งจะได้
you
เออ เก่งว่ะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อีกรอบ
Happy birthday to you
เออเออ
Happy birthday to you
เออเออ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
เอาอวยพรยายก่อน
you
เร็วสิหนูน่ะ
ว่าไงดี
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็น
เป็น เป็นเถอะ
ขอให้คุณยายทำไม
เอามอบหมายมีน
ขอให้คุณยายทำไม
ไม่เฮ้ย
มีเฮ้ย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 มีน
ขอให้คุณยายทำไมเร็ว
พี่เรียกพี่สิ
เฮ้ยเฮ้ยคิดไม่ออก
มีนมีนคิดมีน
ขอให้คุณยายแข็งแรง
ขอให้อยากแข็งแรงแข็งแรง
มีนคิดตัวแทนพี่มีนใหญ่สุด
ขอให้คุณยายแข็งแรงแข็งแรง
คร
เออ
อะไรอีกเร็วที่
ับ
อะไรอีก
หนูอยากที่
สุขภาพดีนะครับ
แปะ
เออ
อ่ะพี่มีนนี่นี่พี่มีน
ให้หนูเป่าสิหนูอยากเป่า
เดี๋ยวพี่มีนก่อน
เดี๋ยวก่อนยังพูดไม่จบเลย
ขอให้คุณยาย
ขอให้ตบ
รวยรวยแล้วก็เอาเงินให้หนูด้วย
อันนี้อวยพรหรือเปล่าวะ
แล้วก็ให้หนูใช่ไหม
ยายมีโชคดีนะ
พี่มิวล่ะพี่มิว
อ่าพี่
ถูกหวย
อ่ากี้
เมล
ไวๆนะคร
โอ้ ถูกัหวยไว
บ
ถูกไหม
อุ้ยดีมากลูก
กี้
วันหน้าถูกเลย
ขอให้ยายรวย
ๆสุขภาพแข็ง
จ้า
ๆก็เลี้ยง
ไม่ยาย
แรง
หนูด้วย
สุขภาพเลย
โอ้เรียกหนู
เอ้า
สุขภาพแข็งแรง
โตๆ
มันตามกันมาเลยเนาะ
ยังบอกยายยัง
ตามกันมาเลย
คู่นี้
บอกยัง
ลูกนะ เอายัง
จะเป่าอย่างเดียวเลย
เอายัง
อ่ะให้คุณยายอธิษฐาน
แข่งกัน
ไม่ได้เป่า
ก่อน ให้คุณยายอธิษฐานก่อนลูก
เดี๋ยว เอาช่วยกันช่วยกันเอาเร็ว
ให้คุณยายอธิษฐาน
อ่ะ
อ่ะ โอ้
อ้าวที่เหลือให้ย้ายเป่าเถอะ
โอ้อีกอันหนึ่ง
เอาอีก
อีก
โอ้
โอ้ยน้ำลายลง.